เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอแล้วก็ Gmail ของมือถือ Realme C11 เวอร์ชัน2021 กันนะครับ ตัวนี้เป็น CPU Spreadtrum นะ ขั้นแรกก็ปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดลดเสียงแช่ไว้แล้วเสียบสาย จะขึ้นพอร์ตขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้พอร์ตเนี่ยมันยังไม่มี driver เลยต้องทำการลง driver นะครับ ตัวนี้เป็น driver Spreadtrum นะ ลง driver เสร็จเนี่ยก็จะขึ้นพอร์ตแบบนี้ โอเค หลังจากขึ้นพอร์ตแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ไปทำการเปิดโปรแกรม Unlock Tool ครับ เข้าโปรแกรม Unlock Tool ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มือถือเราหลังจากเราเช็คพอร์ต driver โอเคเรียบร้อยถอดสายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบสายตอนเราสั่งโปรแกรมอีกรอบหนึ่งทีนี้ ก็ปิดมือถือให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราเช็คพอร์ตเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะทำการปลดจริงตอนเข้าโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมโผล่ขึ้นมาครับ ตัวนี้ใช้โปรแกรม Unlock Tool เป็นตัวช่วยนะครับ โปรแกรมมีค่าใช้จ่ายนะ ในการทำจึงมีค่าใช้จ่ายด้วย ตัวนี้ผมออนไลน์ให้ลูกค้านะ คิดค่าทำอยู่ที่ 400 บาทนะครับ ถ้าออนไลน์ การออนไลน์ก็คือท่านจะต้องมีคอม เลือกโหมดของ Spreadtrum นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกในหมวดของ Realme ในนี้นะครับ เลือกของ Realme จากนั้นเลือกโมเดลตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Realme C11 2021 นะ เสร็จแล้วให้ติ๊กเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ด้านขวามือ แล้วเลือก Erase FRP Erase FRP ก็คือปลดเฉพาะเมลนะครับ แต่ถ้า Format Data ก็คือสั่งปลดพร้อมเมลแล้วก็รหัสด้วยนะ โอเค หลังจากเราสั่งเราก็กดลดเสียงแล้วเสียบสายครับ โปรแกรมก็จะเริ่มวิ่งทีนี้ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอจนกระทั่งมันทำงานจนเสร็จนะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้สั่งปลดแค่เมลนะครับ ก็จะขึ้น Erase FRP แบบนี้ แต่ถ้าเราปลดพร้อมรหัสมันก็จะ format user data ด้วยนะ เสร็จแล้วมือถือก็จะ restart ขึ้นมาแบบนี้ครับ restart ขึ้นมา ก็รอจนกระทั่งมือถือบูตเข้าสู่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าเริ่มต้นเลย การทำแบบนี้ข้อมูลทุกอย่างหายหมดนะครับ ถ้ามือถือติดรหัสก็คือเป็นการสั่งล้างเครื่องด้วยโปรแกรมอะนะครับ โอเค ตอนนี้มือถือบูตขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วพอขึ้นมาแบบนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับทีนี้ ในการปลดเนี่ยผมก็จะวิดีโอคอลไปด้วยนะครับ เจ้าของเครื่องก็มีหน้าที่ทำตามเนาะ ตอนที่สั่งโปรแกรมเขาก็จะมีหน้าที่กดลดเสียงแล้วก็เสียบสายครับ โปรแกรมทำเสร็จ เราก็จะดูไปด้วยกันแบบนี้นะ ก็จะแนะนำการเซตค่าเครื่องใหม่นะครับ ตัวไหนข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามไปเรื่อยๆ ตอนนี้มือถือรุ่นใหม่ปลดมือแทบจะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าจุดที่เคยแก้ได้เนี่ย ตัวระบบความปลอดภัยของมือถือเขาจะปิดลงเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่คัดลอกก็ข้ามไป ทีนี้ถ้าท่านไหนอยากปลดออนไลน์ก็ทักเฟซมานะครับ แต่ถ้าไม่มีคอมก็จำเป็นต้องได้ส่งมานะ ก็ทักมาคุยกันได้นะครับปลดให้ราคากันเอง พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดข้ามมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีคำว่าข้ามเนี่ย จากนั้นเรากดข้ามต่อได้ โอเคนะครับ ไปเรื่อยๆเลยทีนี้ ก็กดถัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้มันให้เราตั้งรหัสล็อกหน้าจอเราไม่ตั้งเราก็ข้ามไปก่อนได้ครับ ตั้งข้ามไป โอเค แอปพวกนี้เป็นแอปเริ่มต้นที่เขาเสนอมาเราไม่เอาเราก็ติ๊กออกนะครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะติดตั้งทั้งหมดเลย จากนั้นก็กดถัดไปครับ โอเค รอมือถือบูตเข้าหน้าใช้งานครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านไหนอยากให้ช่วยปลดออนไลน์ให้ก็ทักเฟซมานะครับ แต่การปลดออนไลน์ท่านจะต้องมีคอมหรือโน้ตบุ๊กนะ ก็คือผมจะควบคุมคอมระยะไกล แล้วเข้าโปรแกรมสั่งปลดให้นะครับ ตอนนี้ก็รอมือถือนะครับ เข้าสู่หน้าการใช้งาน ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าคอมเร็วนะครับ ขั้นแรกก็ผมจะลง driver ก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าโปรแกรมปลดให้ ถ้าเครื่องคอมเราไม่เคยปลดเลย อันแรกเลยก็คือต้อง set driver ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้า set driver ไม่ได้ ปลดยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้า driver ไม่ได้ โอเค ตอนนี้ก็กดถัดไปนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ ฝากคำแนะนำหรือติชมได้นะครับ จะได้พูดคุยกันเนาะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอมือถือขึ้นมานะครับ ตอนนี้มือถือเราก็เข้าใช้งานได้เรียบร้อย เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ